สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เจ้า SANY SY 2154 Super ACE ไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกร เจอกับ FXZ นะครับ 360 ตั้งรับ เปิดโบใหม่พี่น้อง 360 พี่น้อง โอ้ มีน่วมครับงานนี้ ผ่าน อ๋อ พี่ร็อก พี่ร็อกขอเสียบบ้าง 360 ผ่านไปแล้ว เจ้าร็อกนี่วางเท่าไหร่ครับเนี่ย หลงเรา เก๋าแต่แรงครับ <laughs> สู้ๆ ครับ งานนี้งานคิวต้องช่วยกันแบก แบกเยอะก็ได้เยอะ โอ้ ทางออก <laughs> เอา <laughs> โอ้ เดี๋ยว ดันให้หน่อย ดันให้หน่อยลูกพี่ ซุปเปอร์ดันให้หน่อย ดันให้คุณปูหน่อย ได้ครับพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป ถ้าเพลาเดียวไม่ต้องมาพี่น้องครับ ดูเจ้าร็อก จมอยู่นู่นเลย โอ้ บ่ได้เที่ยวตัวบัดนี้ อ่ะ <laughs> โอ้ คันนี้แต่งหล่อพี่น้อง นี่ครับ แม่ ร็อกคันนี้ถือว่าแต่งสวย ทำหัวได้สวยพี่น้อง บิวได้หล่อมาก เอ๊ะ วางเท่าไหร่ เดี๋ยวไปถามก่อน เครื่องเท่าไหร่
195 เทอร์โบครับ
เนี่ย <laughs> โอเค อ๋อ 195 พี่น้อง 6H E1 เทอร์โบ 195 บวก 30 เป็น 225 เนาะ นี่ใช่ไหม 9 10 11 9 10 11 12 ใช่ ประมาณ 225 เอา จัดให้ครับ 195 เทอร์โบ ไป ไป ช่วงล่างใหญ่มากครับ เอา เอา ถอยมา เอาไหม หนืดแล้วพี่น้องหนืดแล้ว อีกทีพี่น้องอีกที เอา เอาบ่ไหวครับพี่น้องเอ้ย ไม่ได้แล้ว เอา ยอมครับไม่ยอมครับวัยรุ่นไม่ยอม เอา โอ้สุดครับสุดใจเย็นใจเย็นลูกพี่ เดี๋ยวดันให้ เดี๋ยวพี่ตีดันให้ครับ <laughs> ต่ำเลยต่ำเลยดิ เอา โอ้ วิ่งได้สองเที่ยวน่วมเลยครับ บดอัดไม้ลูกพี่ สายไม่อยู่ อ๋อพี่หลงพี่หลง ลำบากกันครับวันนี้ทุลักทุเลกัน แต่ก็มันดีพี่น้อง เดี๋ยวดูคนขับ SANY จะแก้เกมยังไง <laughs> โอ้ไปดันรถให้หน่อย ไปดึงเจ้าร็อกไปครับสงสาร ตามไปน้องตามไป ต้องเอาดินแข็งมาปูสัก สองเที่ยวครับ ไปช่วยร็อกกี้ก่อนไหมน้อง ร็อกกี้มิดเลย รถเปล่าครับหลงทางมา โอ้ หนังฟ้าหรือเปล่า มิดอย่างนี้ก็ไปบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เออ ขึ้นแล้วแต่มันจมอีกครับ อ่ะ เดี๋ยว พี่ตีจะจัดการยังไง ดันฝั่งนี้ครับ เอ๊ะ มันยุบขนาดนี้ครับตรงนี้ นี่ก็แข็งอยู่นะ อ๋อ เดี๋ยว อุ้ย ไม่เพลาล้อมอยู่คนละ เดี๋ยว เจอสมองครับ ฮะ ฮะ สลิงมีบ่ มีสลิงบ่ โอ้มันเจอสมองตัวนี้ สมองนี่ อันตรายเด้อ เจอดินสมองพี่น้อง โอ้ อ่ะ เกาะฟันน้องเกาะฟัน เขาวะ เจอดินสมองรถเปล่าครับจะว่ามิดเลย210เทอร์โบครับ อ่ะ เออ ลุดเฮ้ย เดี๋ยว บ้าติโท พี่น้องดูครับ อ่ะดึงมาแล้วพี่น้อง เอาเลยไปเลยไปเลย เอาเลย ไป ไปเลย เอา ไปไป มันติด ติดกระโปงติดกระโปง ดันไปหนาเลย เอานั่นหนองเนี่ยนะ ตะลี่ โอ้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ดันเอาเลยดันเอาเลย ไม่ได้น้องเจอดินสมอง หักล้อตรงๆเด้อเดี๋ยวสิดันไปนี่เลย โอ้มาดึงนาบ่ โอ้ขันชนไป ดึงนาเอาอะ มาดึงข้างหน้าเอาพี่น้องเอ้ย เจอดินสมองครับไอ้ยา โอ้รถเปล่าซื่อๆ นี่ อ้าว
เป็นปูเก่าแถวนี้หลายอยู่
แถวนี้นะ โอ้อันตรายพี่น้องอันตราย โอเคเดี๋ยวดูวิดีโอ2ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ